ไม่ให้น้องเขาชนะไงอืมไอสัตว์พูดติดๆขัดๆนี่ อืมไอ้ควายลงมาดิ เล่นแต่ตรงได้เปรียบนะเล่นแต่ตรงได้เปรียบนะไอ้สัตว์กลัวจริงแล้วยึดผมแค่แบบคือคอมผมมันมีปัญหาด้วยแหละเงี้ยเห็นปะ ครบรอบเจ็ดปีมันจะเกินปีที่เจ็ดหรือเปล่าเกม FreeFire เนี้ย หยอกหยอกไอ้สัตว์สิบปียี่สิบปีมั้งเกม FreeFire เกมดีมีคุณภาพ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเล่นละนอกจากผมหยอกอีกละกันนะครับผมลงตรงนี้เลย <coughs> รู้สึกว่าจะมีตัวด้วยนะลงตรงเนี้ยพอดีว่าแบบมันเป็นเมืองแบบยังไงอะเมืองเดือดมาก่อนนะแต่ตอนนี้เอ้าไม่มีตัวเลยเฮียพลาดละผมพลาดแล้วทุกคนในโดนบอกไม่มีว่ะเฮ้ยใช่เหรอวะแต่ก่อนนี่แบบโอ้โหโคตรเดือดอะลงทีนี่ตายเป็นตี้อะไรเงี้ย ลงทีเป็นสองสามตี้อ่ะเออเฮ้ยเยอะกว่านี้ปะหยอกสองตี้ก็ไม่เยอะนะทุกคนไอ้สัตว์กูพูดเที่ยเลยมา โอ้โหได้ยา ไอ้ปืนกากาโอ้ เอ เค ทุกคนสวย ได้อ้าว ไอสัตว์อ้าวเฮ้ยขึ้นไปข้างบนดิ เค เอ็น ไม่เล่นผมเล่น เอ เค ละผมโหดละผมว่าผม เอ เค แบบ ปืนเดียวก็ชนะทุกเกมอะไรเงี้ยทุกแมตช์อะ ปืนทรงปืนซาร์ผมไม่ต้องการ แต่ถ้ามีก็ดี <laughs> ยังไงทุกคนต้องการหรือไม่ต้องการเนี่ยก็ต้องการนี่ครับ เอ็ม โฟร์ แต่งผมไม่เล่นอ่ะคิดดูเอาเปลี่ยนปืนซาแป๊บปืนอะไรผมไม่รู้จักนะปืนไม่ดังหรือเปล่า <laughs> เหมือนเราผมที่ไม่ดัง <laughs> อะไรครับเนี่ย อะไรโอ้ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ฝากกันต่อครับทุกคน ไอ้ของผมผม เฮ้ยผมผมผมจะดักเว้ยเฮ้ยนะผมผมเจอตัวละเหี้ยผมลนเอ้าเฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือก็มีว่ะ ไหนล่ะ อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ย งานหัวไม่ขึ้นนะตะเกียบเนี่ยเอ้าไปไหนละเฮ้ยโอ้โหมึงวิ่งไปไหนวะ ดาวหนึ่งเอ้าดาวสองโอ้ยแตกโอ้โห แตกหมดตี ในข้างล่างอีกข้างล่างโอ้โหเหี้ยแม่งยิงสามนัดอะตายเลยตะเกียบเนี่ย ไม่มีเรื่องอะทุกคนไปข้างหน้าโอ้โหบวกกันใจเย็นน้อง เฮ้ยมันกดเฮ้ยเอ้า โอ้เข้าหัว อ่าอัดตัวตายไอสัตว์เอ้า ตาดาวไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นกูเหรอวะจะอย่าซ้ำดิอย่าซ้ำดิดาวโอ้ยดาวสามล้านทุกคน ซ้ำก่อน เดี๋ยวมีตัวมาซ้ำไอ้เหี้ยไงเจอสองควงขอเก็บสองควงแป๊บ แป๊บหนึ่งนะจัดของแป๊บเอาออกเอาออกตะโขบสี่สวย ไม่มีละ ซ้ำไปดิเข้าหัว เฮ้อซ้ำโคตรโหดอ่ะซ้ำซ้ำแบบเข้าหัวครับโหดเกินไม่มีใครทำได้เหมือนพี่นะ <laughs> ไอ้ควายเหี้ยเล็งตั้งนานไอ้สัตว์ เฮ้ยห้าคิวแล้วเหรอไอ้เมืองนี้ก็เดือดอยู่นะทุกคนมีเยอะอยู่นะ โอ้ไอวอ เอาไอวอตอนนี้ผมมีกี่ลูกวะทุกคนทำไมไม่เห็นวะ อ๋อตอนนี้มีเยอะว่ะทุกคนไหนวะไอวอไอสัตว์ เฮ้ยเสียงตีนกูว่าละเฮ้ยโอ้โหเชี่ยยิงโคตรแรงชิบหายละ เฮ้ยใจเย็นดิน้องให้พี่พันยาก่อนใจเย็นดิเฮ้ยระเบิดไหนวะจุกหลบไอวอเฮ้ยระเบิดไอวอ ไอสัตว์ไอ้นี้แม่งตึงว่ะแรงแกนทุกคนอ้าวมันยิงอยู่ไหนวะโอ้ย โอ้ยเข้าหัวไม่ตายทุกคนไอ้เหี้ย ทำยังไงผมผมดันเลยเฮ้ยวิ่งหนีว่ะ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้บอเอ้าโอ้ยพี่ลนไอ้เหี้ยกูลนกูจะลง ไอ้สัตว์ตัวนี้แบงแรงแกนว่ะ แต่ โอ้เข้าหัวโอ้ยเข้าหัวอีกไม่ตายทุกคนแม่ง ตัวเหี้ยอะไรมันจะอึดขนาดไหนวะอ่ะเข้าหัวอีกละไอ้สัตว์เข้าหัวสองนัดไม่ตายกูงงเกมเกมดีเหี้ย แม่งถ้ากูตายแล้วกูจะฟ้องแม่งเลยเกมหยอกหยอกหยอกไอ้สัตว์เหี้ยใจเย็นใจเย็นไอ้สัตว์กูจะหัวร้อนไปไหนวะ นี่เอาไม่เข้าโอ้ยเหี้ยพลาดว่ะ รอรอเหี้ยแม่งรอไอ้วอผมหมดละ นี่ยิงคู่ยิงคู่นี่มามึงจะออกไปไหน มึงจะตายอ่ะมึงออกมามึงก็ตายอ่ะเฮ้ย จะแตกวะ เออเอ้ามีตัวชิบหายละโอ้ยเหี้ย แม่งมันเรียกเพื่อนมาทุกคนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยซ้ำศพกูด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยสมหน้าไอ้ควายอีโง่กูบอกละไอ้สัตว์แม่งมาซ้ำศพกูไอ้เหี้ย ผมไม่น่าพลาดเลยทุกคนแม่งสัตว์กูไปเล่นมาป่าดีกว่าโอ้ยเบื่อว่ะไอ้เหี้ยแม่งตะเกีย คือแบบยังไงอ่ะคือแบบมันแบบถ่วงเวลาเว้ยมันเรียกเพื่อนมันมาเหี้ยแม่งไม่งั้นมันตายไปละ ไอ้สัตว์พี่ก็แบบนึกว่ามันไม่มีเพื่อนเว้ยโอ้โหเจ้ยแม่ง กูไม่น่าพลาดเลยผมไม่น่าประมาทเลยว่ะตะเกียเนี่ย โอ้โหมึงเลือกปืนไหนเนี่ยโอ้โหปืนอย่างกากเลยมึงเลือกอ่ะ เอ้ยตายโอ้โหแม่สาวน้อย ฮ่าเป็นไงแค่เม็ดเดียว ใช้โหดอย่างเงี้ยวะถ้ามาป่ากูได้หมดอ่ะโหดอ่ะผมแม่งแบบไม่รู้อ่ะฝีมือผมแม่งเกินเลเวลแล้วอ่ะตอนเนี้ย พร้อมบวกจัดอ่ะ คนนี้น่าจะไม่ตึงนะครับน่าจะเป็นสาวอ่ะสาวอ้อๆกำลังเล่นอ่ะทำอะไรเหรอจ๊ะโอ้ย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  ไอสัตว์เอ้ยเอ้ยหยอกหยอกหยอกโอ้โหแม่สาวทำไมทำอย่างเงี้ยผมอ่ะ ทำไมแบบกดตัวผมอ่ะแม่สาวน้อยเฮ้ย ยอมเป็นเมียผมเถอะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยพี่จะไหวให้เอาบาปะไม่หรอวะไอ้เหี้ยได้เดี๋ยวมึงเจอ มา สองควง สองควงพี่มันแรงนะจ้า เฮ้ยแรงแรงไม่เกี่ยวอ่ะสองควงอ่ะผมให้เม็ดเดียวอยู่แล้วเพราะผมยิงหัวเว้ยไม่เชื่อใช่ปะ เป้งอ่ะเปิดหัวเสิร์ฟหัวให้ละกัน เดี๋ยวพี่จะเสิร์ฟสองควงลูกที่สองเป้งอ่ะ เป้งโอ้ยโอ้ยเชี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิพ่อนุ่มพ่อนุ่มใจเย็นเย็นอย่าร่อนอย่าร่อน อย่าร่อนไอ้เหี้ยเป็นไงไอ้สัตว์หาว่ากูโม้ไอ้เหี้ยบางครั้งผมก็โม้แหละเออแต่นี่มันคือความจริงนะเว้ย <laughs> ตบสาวเหมือนจะภูมิใจเนาะกูไอ้เหี้ย ใช่หรอวะผมไม่ภูมิใจเลย โอ้โหข้างหน้าถ้ามีปืนระยะไกลนี่มันตายแล้วนะโอ้ อ่ะอุ้ยหลบกระสุนโอ้โหแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเข้าหัวไม่มีเหลืองสุคนเป็นไงโหดหรือเปล่า โหดหรือเปล่าโอ้โหมีเหลืองโอ้โหมีเหลืองแค่นิดเดียวเองครับให้อภัยกันได้ไหมฮะแค่นั้นเลย ฮะบอกแล้วพี่มันโหดสองควงอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนครึ่งหนึ่งในชีวิตเอ้ยเหี้ยเลยเหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของพี่เลยซองควงอ่ะที่ ไอ้จะบอกให้ไอ้มันโหดนะ ยังไงต่อน้องน้องจะเลือกปืนไหนพี่ผมขอเดานะโอ้ไอสัตว์กูยังไม่ทันได้เดาเลย ยู เอ็ม พี โอ้โหไม่รู้เหรอวะพี่มันโหดทุกปืน อ่าโผล่มาโผล่มาข้างหน้าเอ้ยไอสัตว์กูตกมาดันเลย ว่าไงน้องสาวว่าแน่โอ้ยอ่า มันจะไม่เจอกันจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ยมันจะไม่ได้บวกกันนะ เฮ้ยโอ้โหเหี้ยโอ้ยกูเกือบตาย เฮ้ยทำเป็นเล่นนะไอ้สัตว์น้องเขาคมนะเฮ้ยไอ้บอขึ้นข้างบนจุหลบ โอ้ยไม่โดนโอ้ยชิบหายกูจะตายนี่อัดตัวไปก่อนละกันไอ้เหี้ยน้องเขายังอัดตัวผมเลยโอ้ถ้าผมไม่อัดตัวถ้าผมแบบไม่มีพิษไหวนะผมตายนะแต่เกี้ยนะเลือดผมเหลือเฮ้ยเลือดผมเหลือแค่สองอะไรเงี้ย <laughs> ผมต้องเก่งขนาดไหนอะถึงแบบมีพิษไหวในการอัดตัวอะไรเงี้ยนะ เมื่อกี้แบบผมแบบเอ้ยยิงตัวไม่โดนเลยยิงหัวไม่โดนละผมต้องยิงตัวเอ้ยข้างหน้าไอ้สัตว์มัวแต่พูด อ้าวอ้าวน้องอ้าวโอ้โห เริ่มยิงแต่โดนแล้วตะเกียนะ รอรอจังหวะมาเฮ้ย ต่อให้น้องเขารักกันอืม โอ้โหแฟนมิ้นโอ้โหยังมีแฟนแล้วเหรอวะใช่เหรอวะทุกคนผมไม่น่าอ่อยเลยสองตัวนั่นน่ะผมเอาจริงแล้วถ้าน้องเขามีแฟนอย่างเงี้ย ชื่อก็บอกอยู่เฮียต้นตีน ไอ้เฮียเฮ้ยกูว่าตัวละครผู้ชายแน่เลยผู้ชายเล่นแน่เลยไอ้เฮียไอเด็กอีเวนไอ้ควาย ทำทรงเป็นเล่นตัวผู้หญิงโอ้โหเดี๋ยวเจอไอ้สัตว์ เจอฟาร์มาสอะสุดเดียวลวกตึ๊ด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 รู้จักปะทีละสามนัดใช่ปะถ้าพี่เดาไม่ผิดนะเฮ้ยเสียงตีน ข้างหลังเฮ้ยเอ้าข้างหน้า เปงอ่ะเข้าหัว อ่าตายไปดิเป็นไงล่ะ โอ้ยทำไมกูมันโหดอย่างเงี้ยวะกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยดิเออ โหดแล้วไม่มีคนดูก็แบบงั้นๆอ่ะต้องมีคนดูหน่อยละ เออถ้ามีคนดูผมจะมา stream ให้ดูเลยเออไม่ว่าจะไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนก็เอ้ยไม่ว่าใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนผมผมก็จะเล่นหมดอ่ะตอนเนี้ยถ้ามีคนดูนะไอ้เหี้ย ดันผมด้วยเถอะขอร้องเล่นโหดอย่างเงี้ยมันต้องมีคนดูแล้วล่ะ เหมือนผมแบบเทียบกับ อาร์ ยู เค ได้เลยอ่ะ หยอกหยอกครับผู้เล่นนะครับผมไอ้เหี้ยไปเทียบไปเทียบกับเทพเลยเหรอวะ มันเกินไปป่ะนี่ จะมีคนอ่อนอีกเหรอวะทุกคนโอ้ยผมเลือกก็เลือกสองควงอยู่ดีอ่ะเออเพราะผมมันโหดสองควงอยู่ละ ถ้าถ้าเจอคนที่แบบกดตัวนะกดแบบกดสองเม็ดนะคือผมแม่งจะแบบ กูจะทำอะไรเขาวะไอ้สัตว์กูก็ทำไงเขาไม่ได้ดีอยู่ดีไอ้เหี้ย เรื่องของเขานะทุกคน แต่ละคนเขามีสิทธิ์นะ เอาเอายิงไม่ออกเป้งกระโดดลบเป้งก็หาเข้าหัวสามนัดเลยโอ้ยโอ้ใช่ไหมเข้าหัวกูใช่ไหมละไอพ่อหนุ่มไอพ่อหนุ่มดูใบบอดี้อ่าจะยิงตีนกูอ้าว ไอสัตว์แม่งยิงตีนกูเฉยเลยกูว่าอะไรไอ้เหี้ย นั่งนั่งยองยองไอ้เหี้ยแม่งยิงตีนกูเฉยเลยโอ้ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยน้องมามึงเจอกูไอ้เหี้ย ไอพ่อหนุ่มไอพ่อหนุ่มบาซิล <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ยยังไม่ขึ้นมาว่ะทุกคนมันมันน่าจะอยู่ด้านล่างอ่ะมันกลัวผมเฮ้ยเสียงมาละ เสียงมันซักฟองฟองมาละอยู่ไหนวะอันแน่ ไม่เห็นพี่หรอกไม่เห็นกูหรอกมึงอันไหนโง่เฮ้ยเฮ้ย ผมขอโทษครับอ่อยให้ผมด้วยต่อให้ผมด้วยครับผมขอโทษครับพี่พี่พี่อย่าเอาจริงเลยพี่ถ้าพี่ได้ยินแล้วพี่ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ยินหรอกว่าจริงเลยไอ้สัตว์สองตัวเมื่อกี้ผมแค่อ่อยผมแค่ต่อให้น้องเขาเออถ้าผมจะเอาจริงก็ได้มาผมขอจริงเลยละกันนะทุกคนเพื่อแบบ เฮ้ยเพื่อเป็นการที่แบบไม่น่าเกลียดของผมแบบ ไม่ให้น้องเขาชนะไงอืมไอสัตว์พูดติดติดขัดขัดนี่ ไอสัตว์เออตะเกียแม่งเหมาหล่อนแค่นั้นแหละ คือแบบหน้าจอกระพริบไงหน้าจอคอมผมอ่ะตะเกียแม่งกระพริบอ่ะผมเลยไม่เห็นไง พอแบบพอแบบเปิดขึ้นมาได้แล้วพอน้องเขาก็ยิงผมตายเลยไอ้เหี้ยเย็ดแม่ไม่สมเหตุสมผลเลย กูจะอ้างไปอีกตอนไหนวะนี่สัตว์ นี่อ่ะเข้าตัวนี่ นี่ อืมไอ้ควายลงมาดิ เล่นเดี๋ยวตรงได้เปรียบนะเล่นเดี๋ยวตรงได้เปรียบนะไอ้สัตว์กลัวจริงแล้วยึดเฮ้ยเอ้ยขอโทษครับที่พูดคำหยาบขอโทษครับทุกคน แต่มันก็มันมันก็สมละอ่าที่ผมแบบเอาจริงนะ มา Desert ขอขอ Desert นะ Desert ผมก็โหดเหมือนกันนะ มันจะเป็นยังไงถ้าผมเอาจริง ผมให้แค่น้องเขาสามตัว <laughs> เสียงกูเป็นเหี้ยเลยผมให้น้องเขาแค่สามตัวนะครับผม อ่าขึ้นมาด้านบนเป้งอ่ะเข้าตัวไปหนึ่งเม็ดเสิร์ฟให้หัว นัดที่สองไม่เคยพลาดทุกคนพี่บอกเลย เสิร์ฟหัวทุกเม็ด ฟุกหรือเปล่าตะกี้นะน่าจะฟุก <laughs> ฟุกตรงไหนล่ะเฮ้ยฝีมือฝีมือคุณไม่เห็นหรอ สามตัวที่ผมตายอ่ะผมแค่แบบคือคอมผมมันมีปัญหาด้วยแหละเงี้ยเห็นปะ เห็นปะ เห็นอะไรปะตะกี้นะเม็ดเดียวนะเม็ดเดียวตายนะ ก็ไม่โหดหรอกสามเท่าแล้วหรอสกอร์อ่าเลือกสองควงมึงคิดว่ามึงโหดเหรอวะ เกมเกมแรกอะเกมแรกกับเกมที่สองอะกูแค่ต่อให้มึงเองเว้ยมึงไม่รู้ตัวเลยเหรอวะมึงไม่แม่งมึงไม่ใจเลยเหรอวะเฮ้ยเฮีย มา เดี๋ยวกูจะเสิร์ฟให้แม่งดู ไม่ reload ด้วยอ่าโอ้ยโอ้ยไอสัตว์เข้าตัวน้อง โอ้ยโอ้โหชิบหายละไอสัตว์ โอ้ย กูจะรีบยิงไปทำไมวะ reload ดิ reload ดิอ่า reload ดิฮัลโหล เป้งไม่โดนชิบหาย โอ้ย โลกเก่งนักเหรอไอ้ควายโลกเก่งนักเหรอเป็นไงเฮียไอ้พ่อหนุ่มบราซิล ว่าจริงก็อย่างนี้แหละพวกมึงอ่ะ ฮะเป็นไงล่ะ เกมสุดท้ายแล้วทุกคนคิดยังไงครับกดไลค์เลยครับไอ้เหี้ย กดไลค์ให้ผมดิกดไลค์ให้ผมด้วย มา เกมเนี้ยไม่มีพลาดเป้งอ่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าเด้ออย่าเด้อเฮ้ยกูจะตาย เฮ้ย ไอสัตว์เอ้ยแม่งอัดตัวผมอ่ะแม่งมันอัดตัวผมอ่ะตะเกียนะโอ้โหกดสองเม็ดด้วยเห็นปะตะเกียนะโอ้โหเกินไป เขาให้เล่นแบบยิงแต่หัวอะไรเงี้ยโอ้ยมันเกินไปมะนี่เฮีย กูขอแบบเอา ยู เอ็ม พี แบบ เอาเอา ยู เอ็ม พี ยังไงอ่ะ เพื่อนน้องเขาจะกดตัวพี่เนี่ยเอ้ยอะไรวะเฮียพูดเฮียอะไรวะ มา ยู เอ็ม พี ละกันนะ กันนี่ก็แก้เออแค่นี้แหละมามึงโดน ยู เอ็ม พี กูไปตายแน่ไอ้เหี้ย แต่กูจะล้างแค้นด้วยซองแต่กูจะล้างแค้นด้วยซองไม่ได้นะไอ้ตัด ยู เอ็ม พี ต้องมาละเฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ตายไปเลย ไอ้โง่ เจอยูพีกูเป็นไงพี่บอกแล้วพี่มันหอด พยายามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผม เบื่อทุกคน โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า Let's go.